สวัสดีง,งามนะคะเด็กๆผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านนะคะวันนี้คุณครูจะมาอ่านหนังสืออ่านนิทานเรื่อง everyone is special นะคะ everyone is special ก็คือทุกๆคนพิเศษนะคะ dogs นะคะมาอ่านกันเลยนะคะ dog ก,ก็คือหมาค่ะเริ่ากันเลยนะคะ Dog is different มาทุกตัวแตกต่างกันนะคะ furry ก็คือ furry หมายถึงคนเยอะ s n i f s ก็คือชอบดมนุ่นดมนี่นะคะแล้วก็ why บางครก็ทำเสียงอย่างนี้นะคะแล้วก็ even the one you think look just the same เห็นไหมคะ even the one you think look just the same หมายถึงพอมกันอีกครั้งสิคะ every dog is different so every dog different หมาทุกตัวต่างกัน even the ones you think look just the same ถึงแม้ว่าที่ทุกคนคิดว่าเหมือนกันนะคะแต่เขาไม่เหมือนกันนะคะเหมือนเราทุกคนนะคะทุกคนไม่เหมือนกัน ถึงจะเป็นแฝดก็ไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆทวินส์ก็ไม่เหมือนกันเขาจะมีคาแรคเตอร์ของตัวเองนะคะคาแรคเตอร์ก็คือมีบุคลิกของตัวเองนะคะส p l a ชเห็นไหมคะบางตัวก็จะชอบกระโดดเล่นกับน้านะคะส p l a ชบางตัวก็จะชอบวิ่งอย่างเดียวนะคะเห็นไหมครับเหมือนกันแต่แตกต่กางเห็นไหมคะแต่เราก็พิเศษกันทุกคนนะคะ dogs don't all eat the same thing dog don't all is t h e same thing หมาทุกตัวจะทานไม่เหมือนกันนะคะชอบทานไม่เหมือนกันนะคะ some dogs like dinner and some dog like perfect they prefer yours ah some dog like their dinner some dogs prefer yours ก็คือ หมาบางตัวนะคะส a m ดกและ Diner ก็คือหมาบางตัวจะชอบอาหารหมาของเขานะคะแต่หมาบางตัวก็จะชอบอาหารแบบเราๆนะคะจะกินทานอาหารแบบเราเห็นไหมคะเห็นรูปไหมคะแตกต่างกันนะคะอาหารหมานั่นคืออาหารเรานะคะ All dogs love birthday พอมกันสิคะ All dogs love birthday ก็คือ มาทุกตัวชอบวันเกิดค่ะใครชอบวันเกิดบ้างยกมือขึ้นยกมือขึ้นนะคะ But they celebrate the day the day in different ways but they celebrate the day in different ways ก็คือเขาชอบมาทุกตัวรักและก็ชอบที่จะมีวันเกิดนะคะที่จัดวันเกิด แต่เวลาเขาจัดเขาจะจัดแตกต่างกันเซอ e b เบ t รก็คือจัดงานวันเกิดนะคะฉลองนะคะเซอรเบอรก็ฉลองไม่เหมือนกันค่ะเอนะคะบางก็วิ่งไปบางก็มีของขวัญแบบแครอทบ้างก็เป็นเค้กบ้างก็เป็นกระดูกนคาขบนนะคะ When is time When is bed time for Sorry When is time for bed Every dog has a favorite special spot เมื่อถึงเวลานอนมาทุกตัวนะคะก็จะมีที่ที่ตัวเองชอบไปนอนนะคะ mm hmm. เห็นไหมคะบางบางตัวก็ชอบโซฟาบนเตียงบนที่นอนหมาหรือไม่ก็ที่ข้างนอกนะคะบ้านหมานะคะคนูนะคะแคโน,นนะคะแคโน แคโนก็คือท,ที่พักของหมาและแคโนก็เป็นที่ที่เราเอาหมาไปไว้ถ้าเราจะไปไหนแล้วเราเอาหมาเราไปไม่ได้นะคะ What do e s your dog dream about What does your dog dream about หมาของคุณฝันว่าอย่างไรนะคะ Maybe they dream about you บางทีเขาอาจจะฝันถึงคุณนะคะ S Which s p ชี i a l Dog is your f a v o r i มาตัวนหมาพิเศษตัวไหนที่คุณรักมากชี้ให้คุณครูดูซิตัวไหนเออชี้นะคะคุณครูชอบตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นหมาปดที่คุณครูชอบมากๆเลยนะคะโอเคนะคะจบแล้วนะคะเรามา ร้องเพลงกันเลยนะคะร้องเพลงอะไรดีเอ่ยเราก็ร้องเพลง f i v e l i t t l e Ducks Five Little Ducks นะคะเป็ดน,นะคะลูกเป็ดฮาตัว Five Little Ducks w e n t swimming one day over the hill and far away m o m m y duck say quack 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 only four little ducks came back four little ducks went swimming one day Over the hill and far away, Mommy, mommy ducks say quack, quack, quack. And only three little ducks came back. Three little ducks went swimming one day. Over the hill and far away, Mommy ducks say quack, quack, quack. Only two little ducks came back. Two little ducks went swimming one day. Over the hill and far away, mommy Duck said, "Quack, quack, quack!" Only one little duck came back. One little duck went swimming one day. Over the hill and far away, mommy Duck said, "Quack, quack, quack!" None the ducks have coming back. Daddy Duck went swimming one day over the hill and far away. Daddy duck say quack, quack, quack. All oh, the five little ducks swimming back. One more. Yes, one more. Okay, one more. Five little ducks went swimming one day over the hill and far away. Mommy duck say quack, quack, quack. Four little ducks came back. Four little ducks went swimming one day over the hill and far away. Mummy duck said, "Quack, quack, quack." Only three little ducks came back. Three little ducks went swimming one day over the hill and far away. Mummy duck said, "Quack, quack, quack." Only two little ducks came back. Two little ducks went swimming one day over the hill and far away. Mommy duck say quack, quack, quack. Only one little duck came back. One little duck went swimming one day over the hill and far away. Mommy, mommy duck say quack, quack, quack. And then the duck kept coming back. Daddy duck went swimming one day. Over the hill and far away, that the ducks going quack quack quack. And bye. the ducks have coming back? Okay everyone, good night, sleep tight and sweet dream. หลับฟันดีนะคะไปก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะและกดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ